เสียเอก ไปซื้อฟันปลอมให้กล้อง
ดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อกำลังติดตามทางช่อง YouTube ของเฮานะคะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สองหลังหวยออกนะคะ วันที่สองมิถุนาค่ะก็ มี เอฟ ซี มาร่วมบุญเนาะค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เพิ่นส่งมาค่ะเพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเองก็มีเฮ็ดเป็นต้นก็มีนะคะซึ่งร่วม เรื่องหนังนำเนาะค่ะเพราะว่าหนังก็มีเด้เพราะว่าได้บาได้บนไว้แล้วก็แม่ครูก็
ครับผม ครับ
มาไล่ก่อนเก้าสิบเจ็ดพวงที่แม่ครูได้ไปบนไว้นะคะขอให้เรียกปู่เข้านะคะก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
ครับผม
ค่ะก็มีคุณสรัญญาทุ่มจันทร์นะคะเพิ่นก็โอนเงินมานะคะรวม ถวายปูน้ำค่ะให้ทีมงานนำร่วมกันแล้วก็เป็น เจ็ดพันเก้าสิบเก้า บาทนะคะเพิ่นก็ออกค่าหนังนำ ห้าพัน บาทนะคะให้ทีมงานคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะทีมงานคนละร้อยเด้อค่ะเด้อ พร้อมกับ เดี๋ยวจะอ่านอันนี้เอาเอาแจกที่ก่อน ขาเหียนขายาวแล้วก็ ขาสั้นนอกน้อย <laughs> สามคน
อืม
ไล่ไปแล้วได้ยังหลาย
ขาเหียนกับขาสั่น ที่ได้สองอันเนี่ย
ยังไล่ไปยังได้หลายเตีย
อืม
แล้วก็มี แตงโมเยี่ยมน้องไอซ์ค่ะคนละร้อยเอกกับวัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็นาชานะคะของแม่ครู่พร้อมเพิ่นว่านะคะเพิ่น
ขอบคุณครับ
ร่วมบุญมาค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยคุณสรัญญาทุ่มจันทร์นะคะ กับคุณ กมลนิดเดชคุณเนาะค่ะจากอุบลหรือจากอุบลแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นไปทำงานอยู่นนทบุรีนะคะเพิ่นโอนมา สามพัน บาทค่ะเพิ่นมาหาปู่นี่แหละค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะเพิ่นก็ได้นะคะสาธุเพิ่นสุขเพิ่นหมานเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ ครับ
ผ่านมาทางแม่ครูค่ะจะแม่ครูเอาไล่ซื้อถึงให้ปู่ค่ะ อันนี้ค่ะผ่านมาทางช่องยิมเนาะค่ะ ซื้อบ่ได้เต็มที่เพิ่นว่าเนาะค่ะ <laughs> มันหมด
ครับผม ครับ
แม่ครูก็ได้แต่เก่าสูตรหลายหลาย
ครับ
ลอตเตอรี่กองเอเล่เก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าจักเสียไปใส่หมดเนาะ <laughs> นางมณีวรนะคะอยู่ต่างประเทศนะคะ เอฟ ซี ค่ะต่างประเทศนะคะถวายปู่พันห้าร้อยให้แม่ครูสามร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยค่ะ อ่านาคน้อย แล้วก็ยิ้มนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องยิ้ม นะคะแล้วก็ มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะรวมบุญมาบ่ได้ขาดสายนางเพ็ญนภาคูณนะคะถวายปูหนึ่งพันหายิ้มสองร้อยนาคน้อยสามร้อยค่ะ ของนาคน้อยสามร้อยบาท แล้วก็ยิ้มสองร้อยบาทค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุค่ะ ให้ได้บุญได้กุศลสู่ผู้สู่คนนะคะที่รวมบุญมา นางสลอมบกน้อยหนึ่งพันบาทนะคะถวายจากหนังซอยกันนะคะ
ครับผม
ให้แม่ครู่สองร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยนะคะ นาคน้อยหนึ่งร้อย ยิ้มสองร้อย
ขอบคุณครับ
แม่นบ่ล่ะเอาคือเป็นหน้าหนา
มันติดกัน
ค่ะเขามาติดกันนะคะอ่ะแล้วก็ เอฟ ซี ผ่านทางช่องแตงโมนะคะ นางสมพรวันทาวันทาพงศ์นะคะร่วมบุญกับปูกับปูชีพขาวนะคะห้าร้อยบาทให้นางน้อยหนึ่งร้อยแตงโมสองร้อยค่ะ อันนี้อ่ะของแตงโมค่ะถูกด้วยค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ คุณแม่สันสินีดวงแก้วถวายปูหนึ่งพันบาทแม่คู่หาลอยซื้อพวงมาลัยนำนะคะก็ให้ตีบหนักหน่อยนำค่ะคือถอดอยู่เด้อแม่เด้อคุณแม่หมองหมองเนาะ
หมอง
ค่ะตะกี้เพิ่นเที่ยวมาค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ติดภารกิจบ่เป็นหยังค่ะส่งมาทางนากหน่อยก็ได้เด้อค่ะเด้อให้นากน้อยจัดให้สาธุแม่ค่ะ
สาธุสาธุครับ
แล้วก็มีคุณแม่บายศรีเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะแม่ใบสีครบรอบ
เพิ่นเฮ็ดเป็นต้นเนาะค่ะเพิ่นได้
อายุเลาครบรอบ
ครบรอบอายุเก้าสิบปีพอดีมื้อนี้
มื้อนี้วันเกิดเลา
อันแม่บายศรีเฮานั่นล่ะเที่ยวมาเที่ยวแต่กี้เพิ่นเอาดอกไม้เอาบายศรีมาตลอดเนาะค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดนะคะมายากก็ส่งปัจจุปัจจัยให้นากน้อยจัดการให้นะคะค่ะเพิ่นก็อายุเก้าสิบ
ครับ
เก้าสิบพอดีเป๊ะเลย
เออเก้าสิบ มาให้ปู่อวยพรให้จังได๋อายุเก้าสิบแม่นบ่ว่าบ่ขำ
แม่น
อืม
<laughs> เรื่องวันเรื่องขำใครอยู่เทั้งนากน้อยเทั้งขำค่ะอันนี้ผ่านมาทางเอกนะคะคุณพิสมัยมูลสารพร้อมครอบครัวร่วมสมทบค่ะสมทบจ้างหนังนะคะ
เอาทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ
จอหนังปูรี่ว่าซั่น สองพัน บาทแม่ครู่ห้าร้อยน้องวันสองร้อยแล้วก็มีหญิงนาคน้อยน้องไอซ์คนละร้อยนะคะนาคน้อยร้อยหนึ่งน้องไอซ์ร้อยหนึ่งน้องหญิงร้อยหนึ่งแล้วก็วันสองร้อยแม่นบ่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
แม่ครู่ห้าร้อยสาธุค่ะค่ะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็บอกบอกบุญนะคะบอกบุญคือวันที่ห้านี่ค่ะห้ามิถุนายนเพราะว่าแม่ครูอาจจะยากงานหลายอย่างเทิงหลายวัดเนาะค่ะเพราะว่าถือกำหนดกฎเกณฑ์มาแบบนี้เนาะค่ะก็ได้ไปสร้างบุญเฮ็ดบุญตลอดเรื่อยมานะคะก็ได้พาสายบุญ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะได้ร่วมบุญนำเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดศาลาสร้างศาลาพักนะคะที่แม่ออกแม่ตนเนาะค่ะสายบุญของปู่ของเฮาไปปฏิบัติธรรมค่ะกำลังสิแล้วแต่ว่าก็บ่ทันแล้วปัจจัยก็สิได้รวบรวมไปวันที่ห้านะคะเด้อวัดป่าสาสนุบลวรารามค่ะวันที่ห้ามิถุนาเด้อค่ะผู้ใดอยากร่วมนำก็ขอเชิญได้ค่ะยามมื้อเว้นนะคะพ้อกันอยู่พุ่นสองโมงเช้าเนาะค่ะก็ไปเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายคือเก่าคือเฮาเคยเฮ็ดนะคะก็ไปสมทบทุนสร้างค่ะแล้วก็หนังของหนังก็เดี๋ยวแม่ครูสิรวบรวมปัจจุปัจจัยนะคะเพราะว่า สิบคืนสิบจอปู่ว่าเนาะคันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้อีกมันก็คือ การเฮาบุญเฮาบาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ก็ญ้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ผม
แล้วก็พวงมาลัยแม่ครูก็ไปบนไว้อยู่วัดป่าสาสนุบลวรารามเก้าสิบเจ็ดพวง เป็นพวงมาลัยก่อนเนาะค่ะค่ะเพิ่นก็เอามาส่งแล้วเนาะว่าคำ
ส่งเลย
อืมพวงมาลัยก่อนก็แพงจักหน่อยเนาะค่ะ สี่ห้าพันพุ่นล่ะ ค่ะแล้วก็วันที่ห้าค่ะเพิ่นเว้าไว้อีกเพิ่นบนไว้ คันใดแล้วแม่บายสีอันเอียงก็นาง
นั่งไว้
แม่แดงแม่แดงกับปิยพรนะคะแม่หนูแดงกับปิยพรที่เพิ่นเอาดอกไม้มา พวงมาลัยมาคันโซคันหมานอย่าลืมเอาพวงมาลัยไปถวายที่วัดเด้อวัดสันวัดป่าสาสนุบลวรารามเก้าสิบเจ็ดเพิ่นได้อีหลีค่ะ
ครับผม
เพิ่นได้อีหลีวันที่ห้าเด้อค่ะเพิ่นจะเอาไปถวายปู่อยู่หั่นล่ะค่ะนี่ล่ะคือคำบาคำบนของเฮา ค่ะเพิ่นก็ได้โชคได้หมานเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดตาม ที่เฮาเว้าค่ะบอกบุญไว้นะคะเพราะว่า หลังจากวันที่ห้าแล้วอาจจะเป็นวัด ป่าบ้านมืดนะคะมันหลายอย่างเนาะค่ะที่เฮาได้เฮ็ดเทิงยากนำงาน หลายอย่างเทิง เรื่องหนังอีกค่ะเฮาก็สิได้ไปหาปู่ปู่ลี่สิบ่ได้ไปลัดคิวก็สิปู่ลี่ไปจั่งใดเบิ่งหนังดีว่าสิได้หา หนังผ่านว่าสิได้ว่าเนาะ หาเพิ่นให้โชคแต่ที่แรกเฮาสิได้ไปหยิบไปจับให้มันทันน่ะนะ
ครับผม ครับผม
คันมื้อสุดท้ายเห็นบ่ บ่พากันทันเนาะเก้าศูนย์หมด
ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหมดค่ะนางรำพาลางเทื่อเพิ่นสิเอานางรำมารำถวายปู่ก็บ่แน่เพราะนางรำได้คนละเก้าสิบ เก้าสิบแม่บ้าน
ครับผม
ค่ะนี่ล่ะแม่ครูว่างานแม่ครูหลายค่ะ
นางรำได้ตั้งหัวปีเลยนะครับ
เออมื้ออื่นก็วันพระหยุดอีก
ครับผม
มื้ออื่นได้หยุดอีกเด้ค่ะ
ครับผม
วันพระมื้ออื่นเนาะค่ะหยุด
พระใหญ่
เออเป็นวันพระใหญ่พร้อมสิบห้าค่ำ
ทำอย่างนั้นมอเตอร์ไซค์
ค่ะก็เลยว่ามื้ออื่นก็สิได้ หยุดแล้วก็ไปวัดไปว่านั่นล่ะค่ะผู้ใดเคยไปวัดไปว่าไปทำบุญเนาะค่ะแล้วก็ เฮาก็ได้หยุดพัก จักมื้อแล้วก็มื้อหลังมาก็รับแขกคือเก่าค่ะสำหรับปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมฝากมาค่ะผ่านมาทางช่องค่ะ เขียนชื่อเขียนรายชื่อรายเสียงไว้ให้เรียบร้อยเนาะค่ะสำหรับของแม่ครูอ่านบ่ทันค่ะมันหลายเดี๋ยวแม่ครูสิอ่านไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้ออ่านไปเรื่อยๆเอารายชื่อขึ้นให้ปู่ ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีอยู่นี่สี่ร้อยรายการนะคะสี่ร้อยข้อความค่ะเพราะว่าคันขนาดแม่ครูอ่านไปเรื่อยเดี๋ยวนี้
ครับผม
คันบ่อ่านแฮงสิหลายเนาะค่ะเป็นพันเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี ก็ใจเย็นเนาะค่ะบ่แม่นว่ามีผู้เดียว เอฟ ซี หลายคนแล้วก็แม่ครูก็ได้รับหน้าที่หลายอย่างเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิไป ใกล้เสียงอีกแล้วค่ะใกล้เสียงเพลงค่ะเพลงใหม่ล่าสุดเนาะค่ะลืมเขาซายนะคะร้องคู่กับไอ้นิสาที่ท่องจันทร์ม่วนค่ะเนื้อเพลง ให้ว่าเขียนบ่ทันแล้วเดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งนี่ล่ะเดี๋ยวก็ได้ฟังเสียงไอ้นิดเด้อค่ะเด้อม่วนเพลงนี้รับรองว่าม่วนลืมเขาซะอ้ายนะคะ
ครับผม
ค่ะอ้ายบ่คนกระจอกอ้ายคนบ้านนอกอ้ายบ่มีไผนี่ <laughs> ค่ะรอฟังรอติดตามค่ะไอ้นิดกำลังสิท่องเพลงอยู่ค่ะวันที่เก้านะคะพบพ้อกันไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ลุงโลดเพชรธงชัยแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองอยู่ที่บ้านพ่อหำนะคะคือคือคือนายบุญมากเลยเนาะซื้อแล้วนะคะนาย
ค่ะ
<laughs> พ่อบุญมากคือพ่อบุญมากกับแม่ประไพนะคะ
ค่ะ
ครับผม
เออทางพุ่นละทางอันขอนแก่นทางน้ำพองนะคะวันที่เก้าเพิ่นเชิญไปนะคะจังไปพบพ้อกันนะคะอ่าบ้านไกลเลียนเคียงหาอยากไปหาเนาะฟังเสียงปูก่อนอันนี้อ่านไปเออนี่บ่ทันอ่านเดะล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ของแตงโมอ่านไป
มียังยังค่ะ
โอ้
ว่ามีสองมีสองรายการ
<laughs> อ่ามีสองรายการอันนี้ของแตงโมนะคะผ่านมาทางช่องแตงโมนางศรีสุดาดาวงศานะคะถวายปู หนึ่งพัน บาทพร้อมกับพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเก้าพวง
ค่ะ
แล้วก็แม่ครูสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยนะคะอ่าแล้วก็แตงโมขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้ออืมค่ะเลยเป็นยิงเดียวไปซื้อชุดขาวไปเบิ่งอื่นสิได้ไปได้มันวันเกิดมันเพิ่นทักดวงบ่ดีปานใดมันสิครบรอบแล้วโอเคคือมันใครมันไปอั่นแต่งอันนั้นแหละสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมปูชิปะโกโตโกปังโกหกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องเพื่อพันปัจจุปัจจัยที่ลูกหลานได้ร่วมสร้างมาให้สุขให้หาให้สุขให้มาลูกหลานผู้ให้เขียนต่อไปให้ให้
เออฮะนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุคุมเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์วันนี้เป็นหลังวันหวยออก คือวันที่สองข้อรอบเออไม่ใช่วันที่หนึ่งนะวันนี้วันที่สองนะถึงหวยจะออกผ่านไปแต่ใจก็ยังรักหวยเหมือนเดิม เออขอรายวันหน่อยดิพ่อว่าฉัน ขอขาบเท่าขาบแรงขาบเพียงขาบบายขาบดึกขาบคอนคือแก้งบ่ได้รับไปร้อนหรอกอืมพูดนะอืมเบิ้งตัวอย่างเดียวเรื่อง
ครับปู
ใช้ตา มัน เฮ็ดจังได้ใช้ตาเบิ่งกระดอกกระเดียมมืดมือมืดเว้นมืดคืนมาเอิ่ม
ครับปู่
มันถือถึงคงไปหนาว่าล่ะลูกหลาน เบิ่งจะจ่อจิ้มยังเดี๋ยวอีพอทั้งจิ้มเบิ่งอีพอว่าค่ะ
ยันบ่ทันเหตุการณ์บ่ปู่
บาดนี้เอิ่มข้าผู้ใดเบิ่งปูตาใช้ตาดีได้เอิ่ม
ครับ สายตาดีบ่ปู่
ใช้ตาปิ้งปิ้งผู้ใดเอิ่มคือเรียกพ่อ
ครับปู่
เออแต่ข้าบ่เบิ่งปูตาโอ้อยากมั่วอยู่เด้ตา
ครับ
เออเบิ่งสองอึ้มบ่ได้เอิ่ม
ครับปู่
ตามันมั่วมันร้ายไหมเอิ่ม
ครับ
เบิ่งแล้วเรียกกับบ่ค่อยถือนะเริ่ม
ครับปู่
เออครับเบิ่งคนป่ายบ่ถือว่าค่ะขั้นเบิ่งปูตาปูรูปรอนะเริ่ม
ครับ
เออเบิ่งนะ เบิ่งอะไรก็ช้าชะรวยช่วยกว่าจะคิดคุณเริ่มมึงจะเริ่มดีๆคุณเริ่มเรียกกับบ่ค่อยถือกระถือมาเริ่ม
แม่นแม่นอยู่ครับปู่ ครับ ครับปู่
แต่ว่าผู้คนบนมาบนคำว่าบนก็คือจมมานะเริ่มอืม
ครับ
บนมาว่าก็คือแบบว่าให้บ่เสียอื่นอืม
ครับปู่
กูคือเลขเก้าคือมาตั้งแต่แปดปีขึ้นหลังว่าค่ะ กูคือมาตลอดเพราะถึงมันออกเจ้ามือโคตรแม่มันยังบ่ใจกูว่าค่ะ มึงดูว่าจะคือไหมเนี่ย
ครับ
หากูจะได้แค่แค่ว่าตายกูว่าให้กูวันอยู่ว่าค่ะ ว่ากูเอ๋มันทะบ่ว่าฉันว่าจมน่ะเรื่อง
ครับ
ป้า กูขายทั้งหมดขนมกูซื้อมาจากว่าสามปีตั้งแต่กูตาบอกว่าค่ะ เก้าทุ่มทุ่มเก้ากูซื้อมาตลอดว่าค่ะ หามันออกแค่แค่ว่าค่ะ อันว่าค่ะว่า มึงดูเรื่องเปิดจะเปิดจะสงสารเรื่องน้องเรื่องเนาะ
ครับ ครับปู่
รถจะรีบไพ่มากอ่ะเอ้นี่เอ้นี่มากมากจะถูกแดงหมูจับบ่เรื่อง
มาแต่มาแต่เกิด
มาจะเก่าศูนย์ ศูนย์เก่าก็มันไปแม่มันใช้เหมือนว่าท่านว่า เขาจมนะเรื่อง
ครับปู่
กูก็เรียกว่าถือข้ามว่าข้าม กูก็ว่าเสียใจดอกว่าเสียใจให้กูแต่กูเสียใจให้เจ้ามือว่าข้ามอืมว่าใจกูว่าข้ามว่า เอาใหม่นะลุงนะ
ครับปู่
ไม่เป็นไรเอาใหม่วันนี้ไม่ได้วันหน้าก็ได้ ลูกหลานปู่ตาขยันเนาะ เออพ่อให้กำลังแรงใจทุกคนเออลูกหลานหักเมื่อทุกผู้ทุกคนขอให้ถือทำถูกต้องคลองร่ำได้เมื่อเดิมใจเย็นแม่จะยิ้มงวดว่าหันบ่ได้งวดนี่ยังได้เนาะยิ้มเนาะ
ครับ ครับปู่
เออยิ้มชูคือลูกยิ้มชูคือยังยิ้มยิ้มชูเข้าไป
ครับ ครับ ครับปู่
ถึงได้เพราะเช็คกูยิ้มอย่างเดียวมันบ่ยิ้ม
ครับปู่
นั่นแหละเพราะฉะนั้น เอออย่าหวั่นไหว อย่าอ่อนไหวเข้าใจยัง
ใจแล้วครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นได้แล้วก็ดับได้ ดับได้อืมแล้วก็เกิดขึ้นไม่ได้คือกันนะเรื่อง
ครับปู่
เอออยู่ที่ใจของเราอยู่ที่การกระทำของเราอืม มันเกิดจากสั่งเทคไปเรื่อยๆใช้ก้มทางไปเรื่อยๆนะลูกนะ เออบ่คิดดอกอืมการทำบุญบ่คิดดอกเรื่อง
ครับปู่
เทคไปโลดบ่คิดหายดอกมันคิดหายแต่บ่แช่งให้โลกบ่ถือนั่นแหละอืมน้องเรื่องเนาะ
ครับปู่
เออ กูไปลงไฮโลสิบเอ็ดเสียออกสิบสองว่าท่านว่ามันกับพิษแล้วยืม
ครับ
กูไปลงหาหกไปออกหาเก้าไปเท่ากัน มันคือคือได้จังไรมันว่ายืม
ครับปู
นั่นน่ะมักโตไรน่ะว่าเก่งนะอืมเก่งได้เป็นยังไงมาออกถามถามก็เก่งไว้นะตัวอืม
ถึงสามสามตีปู
เออคือไปโตถามคือมาออกถามถามมันก็บ่ได้ยืมอืม
ครับ
เอออันนี้เว่าเรื่องไฮโลบ่ได้เว่าเรื่องเรื่องอะไร พักกันสงสัยเรื่องเขาบอกหลายกูบ่ได้บอกหลายกูว่าเรื่องไฮโลเลยเรื่อง
ครับปู
เออที่พอเคยเรียนรู้กี่ไฮโลเคยเรียนอืมเพราะฉะนั้นคือพ่อเคยเรียนผ่านมาเมื่อแต่เขาจะกันบ่เนี่ยคือบ่ได้เป็น
ได้เป็นยังครับปู
เอาไว้ทุกอย่างไว้เรื่อง เออการพนันหนึ่งจะให้ผ่านน่ะอืม
<laughs> ครับ
เพราะว่าเรียนมาขายตรงเรื่อง
ครับปู
ขายตรงแล้วขายด่วนอืม
ครับ
เออการพนันของง่ำเรื่อง หาว่าหาว่าแล้วการเชื่อมโชคนะเรื่อง
ครับปู
ว่าบ่ได้งมง่ายเด้อเออเรียนบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะอืม ถือได้กับบ่ได้อืมมาพูดมันค้นน่ะนะ เออจะงมง่ายเกินไปหูจักว่าการเรียนน่ะนะให้มือสติแล้วก็ให้มือปัญญาอืมว่าไม่ถือเรียนงมง่ายหมดปัญญาก็เลยอืม เออเหมือนก็ได้กระเป๋าเมื่อเอาทุกบ้านอืมเหมือนก็ได้บ้านเอารถไปจำเออจำรถได้ว่าแล้วคุณน่ะไปจำเพี้ยนเจ้าของมันเคยอยู่น่ะ บ่ได้นั่งบาทปัดดากนั่งรถบาท เทวดาองค์แล้วก็ช่วยบ่ได้หรอกอืมเนาะ
ครับปู
คันห้าบ่ปฏิบัติตนเองบ่ฮู้จัก ฮู้จักแยกแยกคือครอบครัวอยู่แล้วแม้การเดินก็ได้อืมบ่มันคือแข้งเอาแข้งเอาดิอืมค่อยเป็นค่อยไปสักตัว คือสอนลูกหลานดื่มแล้วอืมอืม
ครับปู
เป็นแค่อย่างนี้อย่างเนาะพูดต่างห้าคือเปลี่ยนว่าค่ะเป็นได้เมื่อระเรื่ม
ครับ
อยากเป็นยังพ่อเปลี่ยนเมื่อระเรื่ม
ครับปู
อยากเป็นนักร้องก็ยังร้องได้
ครับ
อืมอยากเป็นนักเต้นพ่อกับผ้าเต้นได้เรื่ม
ครับปู
อยาก อยากให้ลูกหลานถือเรียกก็เฮ็ดได้มาเรื่ม
ครับ
มันเป็นแค่อย่างนี้ละอืม
ครับว่าจาผู้ศักดิ์สิทธิ์ครับ
มาอืมจากเบิ้งดวงผู้ใดกับเบิ้งได้เรื่อ
ครับปู
เออเบิ้งดวงผู้ใดเนาะมือ เบิ้งดวงอีนั่นแตงโมยังเบิ้งได้เรื่อง
ครับ
เออว่าอีนั่นแตงโมถือถือเรียกว่าบ่ถือ เออเบิ้งดวงบ่เคยเออก็ได้เรื่องอืมว่ามือมันถือได้ขายรถก็คันบ่ได้ขายก็คัน เออเบิ้งดวงอีนั่นก็ก้อยก็ได้เรื่องมือว่ามันถือถือเรื่องบ่ถือลูกอืมมันเปิดจะสั่งเด้อ
ครับปู
เออเบิ้งเยี่ยมก็ได้เด้อคันอยากให้เบิ้ง
ครับ
ว่าถือได้เงินน้อยบ่บ่ได้หรอก
<laughs>
บ่ได้ก็ยืมว่าใจยืมบ่ทักคือคือพอ
ครับปู
เอออยากได้เมียเพิ่มก็บ่ได้ลืมเด้อ
ครับ
ทำใจซะลืม
ครับ
เออ ให้ว่าอืมพ่อใจแม่ชื่อคือตัวเองไม่รู้แล้วลืมเด้อ
ครับปู
เออเคยท่านที่ยังโบกน้ำเนี่ยก็คือโบกจังซั่น
เคยท่าน
มาคะมาแน่เนาะ
ท่านหยังปูคือบูด
หืม
ท่านหยังปู
เอาใช้ของบูดเนาะ
ยังข้างบน
ใช้ของบูดหนาเมื่อบูดก็ดื้อ
หมกโม่เบาหวานบ่ปู
ท่านข้านี่แนวเปิ้นเปิ้นน่ะได้หนาเมื่อเปิ้นเปิ้นได้เริ่ม
ครับปู
มันเปิดแค่อย่างเนื้อแต่ว่าขั้นเมื่อข้าแนวปากบานๆนะเริ่ม เกิดมาชาตินี้ก็ได้ผัวปากบานเริ่ม มันเปิดแค่อย่างเนื้อโอ้ยอีหยังกระร่งโฟมในชาตินี้เนาะ พอว่าค่ะ เออ เออขั้นคือขั้นนั่งหนักหน่อยหนาบูดน้องบอกว่านั่งหนักหน่อยได้ชาติปางก็กับชาติของบูด เออเมื่อได้เมื่อมาเมื่อก็หนาบูดนั่นแหละกำลังถนอมก็ต้องมาหนา แต่ชาติของบูดร้าย เออเมื่อกับบ่อยากยืมแก้มแก้มขายก็คือเมื่อคู่เด้ เนาะเมื่อคู่เปิ้นเบิ้นเปิ้นเบิ้นยืมก็สวยคนเนาะโอ้ยเราเป็นร่างให้พ่อเฮือนผู้งามเรื่อง
ครับปู
เบ้ากับมวนเมื่อคู่น่ะนะเนาะเออนั่งให้พ่อเมื่อเมื่อว่าเพิ่งน่ารักจะตายเลย
ครับปู
เนาะเออน้องไว้เรื่อง เนาะเพราะว่ามีงานเยอะ อันนี้นางสมพรวันทาพงษ์ใช่ไหมเออร่วมบุญกับองค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวห้าร้อยบาทให้นาคน้อยเออหายไปเรื่อยก็อีนังแตงโมใช่ไหม เออพานไม้ทางสองอีนังแตงโมอ้าวให้มือโชคมือรับมือโชคมือหมานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยๆเอาละ